เฮ้ยขับได้เว้ย เอ้ย น้ำมันไม่มีเหรอ น้ำมันไม่มีเหรอ โอ้มาเต็มเลยเว้ย ล่ออย่างดี นี่ฟาร์มซอมบี้ <laughs> ฟาร์มซอมบี้ เฮ้ยถ้ามีคนกูตายไปแล้วเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยหมดหมดเรียบ สปริงกูไม่เอาเออ เฮ้ยทำไมรถขับไม่ได้ เฮ้ยเอาเหี้ยผีมาเนียนเลยสัตว์กูมองไม่เห็น เสียวคนทำไมมันขับไม่ได้ ก็ก็ก็ได้ทุกอย่างอะน้ำมันแปดสิบ ขับไม่ได้ อ่ะขับไม่ได้ก็ขับไม่ได้ โอ้ยผีมาเต็มเลยฟาร์มสบาย โอ้ยเฮียโดนตบจนได้ ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรมาก เฮ้ยมันนี่ เอ้ยไม่ต้องสนอะเจอคนก็อ่าอาจเราจะฆ่ามันหรือไม่มันก็ฆ่าเรา แค่นั้น โอ้ยเข้าตัวนี่แค่นี้ก็แหลกแล้วอ่ะ บอกเลยเสียงรถโคตรดังอ่ะผีในเมืองไม่ออกมาได้เลยอ่ะ แสดงว่ามันดังมาก ถ้าคนนั้นในถ้าในนี้มีคนมันก็คงได้ยินไปแล้วอะ ไม่นี่ ไม่มีคนหรอกคนก็สิบห้าคน ไม่มีที่ปีนขึ้นเหรอวะ โอ้ยไม่มีที่ปีนขึ้น ต้องลุยอะ ไม่ลืมที่จะเก็บตังค์นะครับ ผีบ้านไหนวะดอกสปริง ยังมาอีกยังมาอีก ไหนมีอะไรอีกมีเนว โคตรอยากได้เลยทุย กล้องไม่เคยได้ใช้วะ เอ้ยเอาเนวมาประจำใช้ดีกว่า เอออะไร ไบสันไบสันเป็นปืนกลหรือปืนลูกซองวะ คงไม่ได้คงไม่เคยจะเจอจะใช้อ่ะเออ เอาเนวมาอันคลิป อ่าทิ้งเนว มีห้าลูก แม็กอื่นมีกี่ลูกมีเก้าลูก มีห้าลูก เฮ้ยสามสิบลูกโอ้โห อย่างนี้เลยไม่มีใครเข้ามาได้ กูก็เข้ากลับมาเก็บของอีกไม่ได้แล้ว ดีขึ้นเยอะ แต่เจอคนก็ชิบหายแล้วแหละ เฮ้ยเอามีตังมาวางอยู่อย่างนี้ได้ไงวะ กูขอปืนดีๆสักก็บอกไม่ได้เลยไงวะ มาเป็นบอล เฮ้ยยังไม่ได้ดูตรงริมน้ำตรงนู้นเลย เอ้าโดดออกไม่ได้ลืม <laughs> เซิร์ฟอื่นแม่งกระโดดออกได้เซิร์ฟนี้แม่งกระโดดออกไม่ได้ ก็ฟาร์มของอ่ะ ต้องเช็คทุกบ้าน ก็ไม่รู้จุดฟาร์มดีๆด้วยอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะอ๋อผี เออเอาปืนกลมาถือดีกว่า ฟันเอาละดีแล้ว เจอคนแม่งสู้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอางี้ดีกว่า นี่ เฮ้ ระเบิด เออ กี่ เอ็ก พี วะ เอาอีก อีก เออ ไม่ตายสักตัว นิดเดียว ได้อีกพีนิดเดียว ได้เหลืออีกหนึ่งลูก ตั้มตายหมดเออ ฟาร์ม เอ็ก พี เอ้ยอะไร เอ้ยขนมไม่ต้องการ เอ้ยแต่เก็บมาก่อน เก็บมาก่อนก็ดี โอ้ยกูทำเสียงดังขนาดนี้ไม่มีคนหรอกมั้งเอี้ย หรือมันซุ่มดูอยู่อะ อ้าว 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 มีคนเลียนแบบครับ เพราะตอนตอนเกิดแรกๆเราจะไม่มีอาวุธนะครับ มันก็มีระเบิดขาย มันก็คงซื้อระเบิดเข้ามา อืม ใช่แน่ๆ ผมก็ซื้อระเบิดเข้ามาเหมือนกันอ่ะ มันไม่มีอะไรใช้ ได้ยินออกมาจากทางเนี้ย ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย รถก็ยังอยู่ แต่ผมก็เจอนะ รถอยู่ดีระเบิดเนี่ย ก็งงเหมือนกัน แต่นี่แสดงว่าไม่ใช่รถ ไม่มีคน แต่ไม่เห็นเลย ไอ้ frame rate ตก เอ้ยบุกเลยดีกว่ามั้ง กลัวอะไร ผีแม่งเดินไวๆไม่เหมือนคนเลยว่ะเฮีย กลับไปดูด้านหน้าตรงริม ชายหาด ไม่ใช่หาดเดี๋ยวมันทะเลสาบนี่วะ ขอฟันหน่อย เอาไม่ตายวะ ไหมมึงไม่ตาย หรือมันจะเสียงเสียงระเบิดมันจะเป็นเสียงบั๊กจาก เกมวะยังบั๊กอยู่อะไรเงี้ย อืม ได้บนจุดฟาร์มอย่างดี ไม่ฟาร์มอย่างดีหรอกมันมีอาวุธต้นๆให้ตอนแรก ถ้าเจอนะ <laughs> ระแวงสุดๆเลยครับ ถ้ามีผียืนอยู่ก็โล่งใจอ่ะ เหยียบน้ำ <laughs> แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ไม่มีผีว่ะเอามี แล้วระเบิดเสียงระเบิดมาจากไหนอ่ะ อุ้ยไม่กวาดเอามาทำไมวะ แล้วเสียงระเบิดจากไหนวะ ตายยากไปแล้ว ดูเสียงผีแม่งบักไปบักมาไอ้เหี้ย ตกใจได้ง่ายๆเลยอะ เอาเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรมีโคโคนัทละ เฮ้ย ดูดิผีแม่งตัวดำๆคิดว่าคน เข้าไปแล้วหรือเปล่าเนียนหรือเปล่า กูว่ากู ระแวงอากาศวะมันไม่มีจริงหรอก โอ้ยสัตว์โอ้ยโดนเลยเหี้ยมาอยู่อะไรในบ้านวะผี ผีมาอยู่อะไรในบ้านวะ กูก็ตกใจ ไม่มีของเลยนะ เฮ้ยผีแม่งอยู่ในน้ำดีนะผียัง drop bandage อะไรอย่างงี้หน่อย ถ้าไม่ drop เนี่ยอาจจะตายไปแล้ว ไม่มีเลยวะ ไม่เห็นคนเลยคนมีสิบเก้าคน น่าจะเล่นเซิร์ฟบนกันพอสมควรนะทำไม อ่ะถือโอกาส ฟาร์ม Xp อ่ะ ไม่ต้องฟาร์มคงฟาร์มของ เฮ้ย ผีใช่ปะเอาผี กูก็คิดมาก กูอยู่นี่สัตว์ หึ มัน drop อะไรตรงนี้วะ เฮ้ยกูสงสัยเสียงระเบิดอะมีเสียงระเบิดทำไม แล้วใครโยน กูโยนหมดแล้วอะตอนนั้นอะ เดินสักรอบที่นี่ละ ไม่มีหรอกกูระแวงอากาศ แป๊บนะ แป๊บนะ บังเกอร์กูหาย บังเกอร์กูหายไปไหน ไอ้ผีตัวนั้นแม่งกินอย่างอะไร ไม่เข้าอีก เอามา โอ้ย สัตว์เอ้ย โดนตีหลายรอบแล้วแหละ แบนเดดจะหมดเอา ไม่มีเพนคิวลง painkiller อะไรเลย อันนี้ดีอ่ะ เดี๋ยวเก็บหาวิธีเก็บครับ อืม กีดแม่ง แหม่มเอ้ย ระแวงที่ปิด ไม่เคยไว้ใจเลยเฮีย เออ ยิงเล่นแม่ง บังเกอร์กูหายอย่างเงี้ย หมดแล้ว หมดแล้วก็ดับทิ้งแม่งเลย เอาปืนเข้ามาใส่ <coughs> เริ่มสงสัยแล้วว่ะ กูเริ่มสงสัยแล้ว เอ้ยกูยิงเองนี่หว่า เฮ้ยฟาร์มซอมบี้ฟาร์มซอมบี้กูทำอย่างเงี้ย ฟาร์มซอมบี้กูทำอย่างเงี้ย ฟาร์มซอมบี้เฮ้ยสัตว์ยังไม่ตายก็ไม่บอก อ่ะเก็บยัง อืมฟาร์มไม่เยอะ คืนคืนกูทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆต้องมีคนเห็นแน่ๆเลย ไม่ชอบเลยอะอยู่ดีเสียงเกมก็เงียบ ตรงนู้นเยอะดี <laughs> ยืนฟันฟรีครับ <laughs> น่าเบื่อเนาะน่าเบื่อ ก็โค้ดเบต้านะเขาบอกจะไม่รีตัวละครก็ต้องทำอย่างเงี้ย สองตัว เฮ้ยสัตว์กูคิดว่ากูจะไม่โดน โอ้ อะไรวะ แป๊บนึง เอาให้เลือดกูอยู่ชัวร์ๆก่อนเฮีย กูว่าตาย ทีนึงอีกสักที เอาไปกดน้ำเอา เผื่อมีของตรงถังขยะ ไม่มีหรอกเอ้ยมี มีซองแฝกเมื่อก่อนใช้บ่อยมากเลย ได้เวลาวิ่งรอซอมบี้ละ เฮ้ยโดนตีได้ไงวะ เลือดไหล โอ้ยกูชักสะเพร่ามากละ เออตัดคลิปดีกว่า